มาเที่ยวเชียงคานต้องแวะที่นี่นะ
ที่นี่คือแก่งคุดคู้
ห่างจากถนนคนเดินแค่ 3 กิโล
ก็จะมีร้านค้า มีที่จอดรถ
มีต้นไม้ร่มรื่นดี มีพิพิธภัณฑ์แนะนำศิลปวัฒนธรรมเชียงคาน รวมถึงแนะนำแหล่งท่องเที่ยว แหล่งที่กินที่ช้อปปิ้ง
นี่คือบรรยากาศชมวิวแก่งคุดคู้นะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายแก่ๆ แดดแรงมาก
แม่น้ำโขง ภูเขาโขงเขา มีเรือนำเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปชมแก่งคุดคู้ วิวสวยนะคะ อันนั้นภูเขาฝั่งประเทศลาว ส่วนอันนี้เป็นภูเขาฝั่งประเทศไทยนะคะ
นี่เดือนกุมภาพันธ์ก็จะพบดอกจานบานสวยงามทั่วไปเลยนะคะ